ครับบรรยากาศเกี่ยวข้าวบ้านนอกบ้านนอกครับ รถคันนี้ติดแอร์นะครับรถคันนี้ติดแอร์ ต้นข้าวครับต้นข้าวออกรวงแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ้าว เตรียมเลยนะครับ เกี่ยวข้าวแบบใหม่ครับแต่ก่อนเกี่ยวข้าวแบบมือครับเดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวแบบรถเกี่ยวแล้วครับ อันนี้เกี่ยวได้ทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวได้ทั้งหมดแล้ว และข้างๆก็เริ่มจะเกี่ยวได้แล้วครับ วันนี้ เรามาชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับตามท้องไร่ท้องนาครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเป็นรถสีข้าวนะครับตอนนี้ก็เกี่ยวไปด้วยสีไปด้วยครับผม ครับรถเกี่ยวไปไกลเราจะไม่ได้ตามไปนะครับเดี๋ยวเขาก็กลับมาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอยากจะดูคลิปต่อไป ผมจะหาคลิปมาลงให้ใหม่เรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับรับชมรับฟังรับ นะครับสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ